อร่อยไหมล่ะ อันนี้คืออะไรนะ
ฮะ
จ๋า
มีส้มจิ้มเหรอ
ใช่มีส้อมจิ้ม
หนูไม่ต้องจิ้มหรอก
หนูเอามือจับหนูไม่ต้องเอาส้อมจิ้มเอาวางไว้
ใช่ไหม
ใช่กินทีละอันลูกอย่าไปจิ้มเล่นวางไว้
ดูสิทอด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 
<laughs>
เล่นท่าเลย
อร่อยไหม
กินหน่อย
ผลไม้ชนิดนี้คืออะไรคะ
มะละกอ
มะละกอใช่ไหม
ทอดทอด
ป้าบอกว่าอย่าไปจิ้มเล่น เดี๋ยวมันช้ำไม่สวยงามนะ อ้าว วางไว้ เมื่อกี้ที่ป้าเล่านิทานเรื่องน้องโบปวดท้อง น้องโบกินอะไรคะ
หืม หืม
น้องโบกินอะไรถึงปวดท้อง
ขนมกรอบแล้วนะอัดลม
ถูกต้อง แล้วคุณหมอบอกให้กินอะไรคะ
หืม
คุณหมอบอกให้กินอะไร
ข้าว
อือหือ
ผลไม้
ผลไม้ใช่ไหม
นมด้วย
นมด้วยถูกต้อง แล้วขนมกรอบๆกินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า ป๊า เมื่อกี้หนูกินขนมกรอบตอนนี้หนูก็ไอ
ใช่ไหม เพราะมันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ ถูกต้องไหม ขนมกรอบๆไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ
แต่หนูก็ไม่หนูหนูไม่ต้องไปหาคุณหมอหรอกเพราะหนู ใช่ไหม หนูแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
อืม โอเค
ใช่ใช่ไหม หนูหนูแข็งแรงอยู่แล้วหนูไม่ป่วยหรอก
ใช่ อืมโอเค
หนูไม่ป่วยเพราะหนูแข็งแรงอยู่แล้ว
แล้วกินขนมกรอบๆได้ไหม
อืม
กินขนมกรอบๆได้ไหมคะ
กินอยู่
อยู่
อร่อยเลยนี่
อืม
เล่าหน่อยฟ้า เล่าหน่อย
เล่านิทานเหรอ เรื่องอะไรดี
น้ำโปไงยังไม่จบ
อ๋อ ใช่ ยังไม่จบ อีกนิดนึงใช่ไหม